Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อันวา สาและโหวตล้มจุรินทร์หัวหน้าพรรคตัวเอง จากกรณีที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุม มีมติไว้วางใจนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีคะแนนไว้วางใจ 241 ต่อ 207 เสียง งดออกเสียง 23 เสียงนั้น ล่าสุด 23 กรกฎาคม จากบันทึกการลงคะแนนของสภาผู้แทนราษฎร มีสสพรรคประชาธิปัตย์โหวตล้มนายจุรินทร์ได้แก่ นายอันวา สาและ สสปัตตานี ด้านพรรคร่วมรัฐบาล อาทิ พรรคชาติไทยพัฒนา พบ 3 เสียงไม่ไว้วางใจ ตามมติวิปรัฐบาล ได้แก่พเดิมชัยสะสมทรัพย์ สสนครปฐม นายจุลพันธ์โนนศรีชัย สสบัญชีรายชื่อ และนายอนุรักษ์จุรีมาศ สส101 งดออกเสียง เสียงพรรคฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยมี 7 สส ลงมติงดออกเสียงให้พลเอกประยุทธ์ ประกอบด้วย 1. นายจักรพันธ์ไชยสาร สสอุดรธานี 2. นายจาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ 3. นายธีระไตรสรณกุล 4. นางผ่องศรีแซ่งจึง สสศรีสะเกษ 5. นายนิยมช่างพินิจ สสพิษณุโลก 6. นายวุฒิชัยกิติธเนศวร สสนครนายก 7. นายสุชาติพินโย สสนครนายก ส่วนนายนพคุณรัฐพไทย สสเชียงใหม่ ไม่ปรากฏลงคะแนน พรรคก้าวไกลที่โหวตไว้วางใจ ได้แก่ 1. นายเกษมสันต์ มีทิพย์ สสบัญชีรายชื่อ 2. นายคารมพลพรกลาง สสบัญชีรายชื่อ 3. นายพีระเดชคำสมุทร สสเชียงราย 4. นายเอกภพเพียรพิเศษ สสเชียงราย และ 5. นายขวัญเลิศพานิชมาศ สสชลบุรี ที่โหวตงดออกเสียง ด้านพรรคประชาชาติ พบนายอนุมัติ สูสารอ สสปัตตานี โหวตไว้วางใจให้นายจุรินทร์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ